สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก นะคะ พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ สามารถรับฟังคำทำนายนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันค่ะ การทำนายนี้นะคะแม่หมอตั้งใจให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคุณค่ะในเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันค่ะ หากเกิดการต่อยอดด้วยแสงสว่างบุญใดนะคะ ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนาค่ะ หากมีความผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เราจะหยิบไพ่สิบใบนะคะ ชาวราศีพฤษภ แปดไม้เท้าค่ะ โอ้โห เก้าเหรียญค่ะ สวยมาก เด็กถือถ้วยค่ะ สามถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ ขยับขึ้นนิดนึงเนาะ Hermit ค่ะ The Sun ค่ะ โอ้โห แม่เจ้าประคุณ สวยจริงๆราชินีถือดาบค่ะ แปดถ้วยค่ะ แล้วใบสุดท้ายหนึ่งเด็กถือเหรียญ โอ้โห ชาวราศีพฤษภไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> อันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าจะเป็นการต่อยอดจากงานเดิมสิ่งเดิมที่คุณทำอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งนั้นนะคะจะมีการเกิดดอกออกผลนะคะ สามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวหรือว่ามีเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องคุณกำลังจะมีแนวทางการขยัน <laughs> ต้องบอกแนวทางการขยัน คุณอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนวางแผนการคิดหา โอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่ที่อยากจะทำแต่ว่ามันจะเหนื่อยนะ แต่คุณกำลังชั่งจิตชั่งใจหรือกำลังมองดูอยู่ว่าจะหาทางทำยังไงให้ความเหนื่อยนั้นนะมัน balance หรือว่าจะต้องทำวิธีไหนที่มันถึงจะแบบได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ก็อยากทำอ่ะเออลักษณะแบบนี้คุณอาจจะจบบางสิ่งนะคะ ปิดบางสิ่งหรือว่ายุติบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ แล้วสิ่งใหม่น่าจะมีความสดใสที่ดีกว่า มันเป็นลักษณะเหมือนว่าบางคนอาจจะเหมือนกับว่าปิด job job หนึ่งเพื่อเริ่ม job ใหม่ หรือว่าอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนตัวตนนะคะ เหมือนกับว่าเอ่อแบบเดิมไม่ทำละ วิธีแบบเดิมไม่เอาละ หรือว่าจะไม่คิดแบบเดิมละ แต่เริ่มต้นใหม่ เหมือนกับหาความสุขหรือหาความสดใสให้กับตัวเอง เป็นพลังงานของชาวราศีพฤษภที่เหมือนกับมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะดีดตัวเองถีบตัวเองขึ้นจากวิถีเก่าๆชีวิตเก่าๆนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้จะมีเกณฑ์ในการที่เหมือนกับว่าเ เขาบอกว่าคุณจะสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ ในขณะเดียวกันคุณจะมีการวางแผนเรื่องของการเงิน แม่หมอกำลังจะมองว่าบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าประหยัดจนมีเงินเหลือ หรือบางคนเหมือนกับว่าเก็บเงินได้ หรือบางคนอาจจะมีจ็อบมีงานการเกิดดอกออกผลในเรื่องของการงาน แล้วเหมือนกับว่างานที่ทำทำทิ้งเอาไว้อะมันเหมือนกับมันมีมีมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกทางนึง หรือว่ามีมันมองเห็นแล้วคุณกำลังคิดที่จะต่อยอดให้มันเป็นเงินก้อนที่ที่แบบจะประสบความสำเร็จแล้วจะดีได้ สิ่งหนึ่งนะที่ไพ่เขาบอกว่าในพื้นดวงของชาวราศีพฤษภอ่ะเขามีอยู่สามอย่างที่ฝากเอาไว้ หนึ่ง สวดมนต์สม่ำเสมอเลยจ้ะนะยิ่งเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาเราชาวราศีพฤษภบางท่านอาจจะยุ่งเรื่องงาน หรือว่าสุขภาพไม่ดีหรือว่าเอ่อไม่รู้เป็นอะไรอ่ะแต่สวดมากว่าแหว่งแหว่งหรือว่าบางคนอาจจะแบบว่า สวดเป็นประจำอยู่แล้วก็คือให้สวดต่อไป แต่ใครที่ว่าว่าแหว่งในเรื่องของการสวดมนต์ให้กลับมาสวดมนต์สองนะคะก็คือว่าคุณต้องสร้างตัวตนให้กับตัวคุณให้คุณค่าให้กับตัวคุณ อันดับแรกคือคุณต้องไหว้พระแม่ธรณีค่ะ อันดับที่สองก็คือว่าเออเหมือนกับราศีพฤษภปกติคุณเป็นธาตุดินอะแต่ในเดือนนี้เขาเหมือนกับว่าให้คุณสัมผัสดินหรือให้พลังของดินอะมาหนุนดวงชะตาของคุณ แม่หมอจะตีความว่าคุณอาจจะต้องแบบ แก้เคสในการซื้อต้นไม้มาปลูกสักต้นหนึ่งหาต้นไม้เข้าบ้านสักต้นหนึ่งอ่ะอ่ะนะคะเราก็เหมือนกับรดน้ำพรวนดินแล้วก็เหมือนอธิษฐานเหมือนกันว่าให้พระแม่ธรณีนำทางหรือว่าให้เกิดความหนักแน่นให้เกิดความสำเร็จหรือให้เกิดการต่อยอดก็ต่อยอดเกิดดอกออกผลนะคะในขณะเดียวกันนะคะใน วันที่คุณฟังคลิปนี้แล้วถ้าแล้วถ้าเกิดมันเข้าสู่เดือนกันยายนแล้วค่ะสิ่งแรกในเดือนนี้คือคุณควรจะบูชาพระพิฆเนศคืออาทิตย์เหมือนกับพอเข้าเอาไปว่าฟังปุ๊บแล้ววันรุ่งขึ้นหรือว่าฟังปุ๊บแล้วแบบเดินไปซื้อดอกไม้มาไหว้พระพิฆเนศขอความสำเร็จขอแสงสว่างขอการเปิดทางแนะนำว่าให้จุดเทียนด้วยจะดีมากเลยนะหรือว่าเออแนะนำว่า ในช่วงนี้ถ้าใครยังไปเติมน้ำมันตะเกียงได้เอาก็ไปหรือใครบริจาคน้ำมันหรือใครบริจาคแสงไฟบริจาคหลอดไฟได้ทำเลยค่ะนะจะมีแสงสว่างนะคะอีกอันนึงที่ฝากไว้สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้คือความขยันความหนักแน่นนะคะของคุณคือลุยงานอะลุยเลยลุยเลยเพราะยิ่งเฉพาะใครที่กำลังแตะช่องทางการทำงานใหม่ๆหรือคิดหาช่องทางการทำงานใหม่ๆหรือกำลังหาทางออกว่าจะทำยังไงมันเหมือนกับว่าตอนนี้ความคิดของคุณอะมันจะเป็นความคิดแบบว่าเอ้ยจะทำยังไงให้มันลงตัวให้มันลงล็อกแล้วให้มันเหมือนมีความสบายในอนาคตอ่ะเนี่ยเขาเพราะฉะนั้นนะสวดมนต์ <laughs> แล้วก็มูเตลูในลักษณะที่เหมือนกับว่า ไหว้พระแม่ธรณีไหว้พระพิฆเนศจุดเทียนอธิษฐานขอพรขอการเปิดทางขอความสำเร็จแล้วตัวคุณอ่ะต้องลงแรงกระทำแล้วก็ลุยแล้วคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนสำคัญสุดเลยชาวราศีพฤษภที่แม่หมอชอบมากๆคือในเดือนนี้คนบางคนอาจจะบอกว่าปัญหาเก่าๆเรื่องเก่าๆอ่ะฉันจะ I don't care แล้วนะฉันจะไม่สนใจละฉันจะทิ้งมันไว้แล้วฉันจะไปหาความสุขให้กับตัวฉันเองซึ่งความสุขในตรงนี้ไม่ได้หาเพื่ออะไรนะเพื่อฉันจะแบบว่าต้องทำให้สำเร็จเอาความสุขมาเยียวยาจิตใจแล้วฉันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จหรือบางคนอ่ะในเดือนที่ผ่านมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เจอคนนู้นคนนี้พูดเจออะไรก็แล้วแต่แล้วรู้สึกเหมือนกับยังจมอยู่ในอดีตแล้วยังรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ปลดล็อกอะในเดือนนี้ คุณอาจจะโยนมันทิ้งไปเลยหรือคุณอาจจะไม่สนใจ I don't care นี่ไงแล้วฉันก็จะเดินต่อไปฉันจะทำให้งานของฉันสิ่งที่ฉันทำมันเจิดจรัสมันประสบความสำเร็จมันเฉิดฉายเป็นความคิดที่ดีมากจากชาวราศีพฤษภได้เวลาเดินขึ้นสู่หนทางแห่งความสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นลุยเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องการงานการเงินสุขภาพและมูเตลูยังไงอ่ะ หัวไพ่สวยมากเลยชาวราศีพฤษภ อ่ะเรามาดูการงานกันค่ะ ราชาไม้เท้าเอาละจ้ะลุยแล้วจ้ะแปดดาบ ราชินีไม้เท้า The Chariot หืม The Sun เอ่อสิ่งแรกเลยนะคะอย่าเพิ่งกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งไปคิดก่อนว่าเฮ้ยมันจะอย่างนั้นมันจะอย่างนี้วันนี้ไพ่ขึ้นมาเห็นป่ะราชาไม้เท้าราชินีไม้เท้า ไม่มีแสงสว่างก็จุดได้จ้ะแล้วมีแสงสว่างรอบตัวคุณเพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยนะเขาบอกว่าตัวคุณนั่นแหละเป็นคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้วันวันนี้จะบอกว่าปัญหาบางอย่างที่คุณกังวลยังมาไม่ถึงมันยังมันยังไม่ถึงเวลาต้องเป็นกังวลหรือบางทีมันก็ไม่ใช่เวลาที่ต้องเป็นกังวลดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าคุณน่ะเอ่อทำปัจจุบันลุยอยู่กับปัจจุบันไปก่อนนะคะ The Chariot เขาขึ้นมาบอกว่าวันนี้คุณอาจจะต้องมีวินัยมากขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะวางแผนวางแผนมีวินัยตรงต่อเวลาแม่หมอมองว่าตรงต่อเวลาสำคัญมากเลยจ้ะเออเขาบอกว่าพื้นดวงบอกว่าให้หาต้นไม้มาปลูกใช่ไหมต้นอะไรก็ได้ที่คุณที่คุณอยากปลูกแล้วเหมือนกับว่าเป็นสิริมงคลเป็นขวัญเดือนให้กับคุณในเดือนนี้ว่าเออชาวราศีพฤษภคุณจะเกิดดอกออกผลแต่ไม่ใช่ว่าเอาเวลาจิบกาแฟจิบชาแล้วไปคุยกับต้นไม้แล้วเสียเวลาทำงานช้าไปครึ่งชั่วโมงทำงานช้าไปครึ่งวันอะไรแบบนี้ไม่เอานะต้องมีวินัยตรงต่อเวลา ไพ่ความสำเร็จเดอะซันอยู่กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นในวันนี้แม่หมอกำลังจะบอกว่าเช้าๆว่าออกมาตากแดดหน่อย ออกมายืนดูธรรมชาติ ออกมาแบบ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ อันเนี้ยหมายถึงการทำสมาธิการทำโยคะก็ได้นะ หรือว่าการสูดลมหายใจเข้าการเรียกพลังธรรมชาติให้เข้ากับตัวเองอ่ะ มันจะช่วยส่งเสริมให้คุณอ่ะตื่นรู้หรือกระชุ่มกระชวย เออ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ทำเหอะเรื่องเครียดๆเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเรื่องที่คิดไปเองอ่ะ เดือนนี้ไม่ต้องคิดเลิกคิดได้แล้วเอาเวลามาคิดเรื่องงาน แล้วก็เอาเวลามามีระเบียบมีวินัยนะคะ แล้วก็ทำงานให้ตรงตามตารางเวลาที่คุณวางไว้ รับรองว่าคุณสำเร็จแน่นอน ดีขนาดนี้มาดูการเงินกันดีกว่าชาวราศีพฤษภ ดูการเงินเนาะ โอ้โห Temperance เยี่ยมเยี่ยม สามดาบ หกถ้วย โห สวยงาม Hermit แล้วก็หกเหรียญค่ะ เฮ้ย อยากจะบอกว่าเงินในเดือนนี้หมุน หมุนดีมาก คำว่าหมุนฟังดีๆนะ แม่หมอกำลังจะบอกว่า คุณจะได้เงินจากการทำงาน แล้วคุณก็จะได้เงินจากความเมตตาเสน่ห์เสน่หา แล้วคุณก็จะได้เงินฟุกฟุก บ้านไหนที่บูชาครุฑกับบูชาพญานาคสายสีดำกับสายสีทอง บูชาครุฑสีขาวนะคะ คุณมีโอกาสที่จะขอโชค ขอการเงิน ขอการหมุนเวียนในเรื่องการเงิน ขอปาฏิหาริย์เรื่องการเงินให้กับเขาได้ ใครที่จะไปเจรจาขออะไรเกี่ยวกับในเรื่องการเงิน ขอการปรับเปลี่ยน ขอการหมุนเวียน หรือขอการชำเลื่อนชำระ คุณมีโอกาสสำเร็จ หรือใครที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือใครในเรื่องการเงินมีโอกาสได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันเงินที่คุณหมุนเข้ามาที่คุณหาได้ด้วยตัวคุณเองอ่ะ ในเดือนนี้เขาบอกว่ามันก็จะมีหมุนเข้ามาต่อเนื่องไม่ขาดสาย แต่แต่ว่ามันจะมีเก็บไหมมันอาจจะมีเหลือเก็บไม่มาก หรือมีเหลือเก็บ ไม่ไม่เท่าไหร่ หรือบางคนอาจจะไม่มีเหลือเก็บก็ได้ก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะ ไม่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามันมีเหมือนว่าคุณต้องใช้อะไร คุณต้องจ่ายอะไร คุณต้องอะไรอย่างเงี้ยคือคุณได้ใช้คุณได้จ่าย คือไม่ขาดมือแน่นอน สำคัญสุดเลยนะ คือในเดือนนี้ใครมีบริวารเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะจ๊ะ อาจจะมีเกณฑ์จ่ายตังของน้องช่วยน้องหมาน้องแมว เช่น ถึงคิวฉีดวัคซีนป่วยอะไรพวกนี้ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าแย่นะคะ แล้วที่สำคัญนะ คือใครที่ทำงานด้านเกี่ยวกับ อาชีพส่วนตัว หรือเช่นเป็นอาจารย์เป็นครู ใครที่ทำเกี่ยวกับงานด้านการให้ความรู้ความสามารถการแสดงความสามารถเฉพาะตน เฮ้ยในเดือนนี้คุณจะมีได้ทิปเออได้ทิปหรืออาจจะมีว่าถูกใจ หรือเออวาดรูปแล้วแบบขายแล้วแบบโอ้โหรูปสวยมากลูกค้าอาจจะแบบแถมให้ทิปเพิ่มให้เงินเพิ่มลักษณะแบบนี้ แต่ว่าในเดือนนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นแม่หมอมองว่าเป็นสิ่งที่คุณทำเอาไว้นะคะ เหมือนทำเอาไว้เอ่อ วางแผนเอาไว้หรือว่าลงแรงเอาไว้แล้วมันเกิดดอกออกผลเขาบอกว่าราศีพฤษภอ่ะดวงการเงินเริ่มเข้าทีนี้แนะนำนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เป็นชาวราศีพฤษภและอยากให้การเงินของคุณคล่องและดีขึ้นถ้าได้เงินมารบกวนจัดสรรปันส่วนค่ะหนึ่งทำบุญกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะสองทำบุญกับน้องหมาน้องแมวสามคือ ทำบุญกับสถานการณ์โรคระบาดในเวลานี้ค่ะแล้วจะช่วยให้การเงินนะทำเสริมดวงการเงินสามอย่างนี้แล้วรับรองว่าจะทำให้คล่องมากขึ้นแน่แล้วในเดือนนี้นะคะชาวราศีพฤษภบางคนอาจจะต้องเสียตังกับอุปกรณ์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเช่นซื้อแอลกอฮอล์เพิ่มซื้อหน้ากากเพิ่มนะคะหรือว่าซื้อที่ตรวจนะคะหรือว่าเออเขาเรียกนะซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการป้องกันฟ้าทะลายโจรอะไรลักษณะแบบนี้ค่ะแต่ว่า เตรียมไว้ก็ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญทำให้รู้สึกสบายกายสบายใจตัวบั่นทอนในเรื่องของการเงินที่จะทำให้เงินไม่เข้าคือความบาดเจ็บทางจิตใจเพราะนั้นเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องอะไรตอนนี้นะชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้ไม่ต้องคิดเลยเรื่องลบๆอย่ารับไม่เอาเข้ามาในชีวิตนะคะเรื่องลบๆไม่รับเอาแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็ต้องไม่สร้างรอยบาดแผลให้กับตัวคุณเองนะเช่นบางคนชอบคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิมเลิกคิดได้แล้วมันผ่านไปแล้วอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีนะคะแล้วคุณจะโชคดีในเรื่องของการเงินจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินที่สำคัญนะคะในเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาค่ะขอความช่วยเหลืออะไรรับรองว่าได้เรามาดูเรื่องของสุขภาพกันดีกว่าค่ะ อัศวินถือดาบห้าถ้วย The Sun สิบถ้วย Wheel of Fortune สุขภาพไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะเพราะว่าแม่หมอว่าคุณลุยแล้วถ้าคุณทำงานแล้วคุณเห็นเงินแล้วคุณแบบเห็นงานประสบความสำเร็จอะแม่หมอว่าคุณลุยคุณไม่กลัวหรอกต่อให้ความดันขึ้นคุณก็โอเคแต่ว่าเตือนเกี่ยวกับเรื่องเก่าเรื่องเดิมเนี่ยทำเหมือนกับว่ามันชอบมาบั่นทอนอะเหตุการณ์เดิมๆเรื่องเดิมพอก็รู้ว่าเกิดเรื่องเดิมๆเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วสถานการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วแล้วคุณตอบสนองไงคุณแก้ไขยังไงคุณก็ทำตามนั้นแหละคือความหมายคือ เหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดคนนี้มาจะต้องพูดแบบนี้ก็ไม่ต้องไปรับคำพูดเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเจอคนนี้ก็ต้องพูดแบบนี้คนนี้ต้องทำให้เรารู้สึกไม่ดีก็ปล่อยไม่ต้องไปสนใจเขาไม่เอามาเรื่องเก่าเรื่องเดิมเราเราจะไม่ยุ่งเราจะไม่สนใจเราจะไม่คิดตอนนี้เราคิดแต่เรื่องของอนาคตแล้วก็การสร้างสิ่งที่เป็นความมั่นคงความสำเร็จในอนาคตของเราชาวราศีพฤษภจ๋าได้เวลาของการเกิดดอกออกผลแล้วจ้ะอ่า เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีพฤษภ เดือนกันยายนนี้ มูเตลูยังไง สองเหรียญ เก้าดาบ เจ็ดไม้เท้า Justice แล้วก็สองไม้เท้า แม่หมอกำลังจะบอกว่าเขาให้คุณมูทั้งทางโลกและทางธรรม แสดงว่าทั้งสวดมนต์แล้วสวดมนต์ปฏิบัติ แล้วก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ เทพเทวดาของคุณนะ ไพ่เก้าดาบก็คืออย่าเครียด อย่าคิดมาก นอนให้เป็นเวลา คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนนะ อาจจะเหมือนกับว่านอนไม่หลับเลยในช่วงนี้ มีพลัง <laughs> เจ็ดไม้เท้าคือ alert มีพลัง อ่า ลักษณะแบบนี้ ตัวไพ่เขาบอกว่า เอ่อ ตรงนี้อาจจะต้องเหมือนกับเบรกเวลาให้พอดี บางคนในช่วงนี้แบบงานกำลังขึ้นแบบโอ๊ยสนุกเข้ามือแล้ว ทำมันหางรุ่มหางค่ำเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวไพ่ justice กับตัวไพ่สองไม้เท้าก็คือหมายความว่าคุณอาจจะมีเรื่องของระบบระเบียบการวางรากฐานอะไรเกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งก็คือทำทุกอย่างให้มันเป็นมาตรฐานทำให้ดี อะไรก็แล้วแต่รักษาคุณภาพให้ดีค่ะชาวราศีพฤษภแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางแน่นอน การปฏิบัติของคุณหรือการเสริมดวงของคุณในเดือนพฤษภในเดือนกันยายนนี้นะชาวราศีพฤษภสวดมนต์ให้สม่ำเสมอค่ะแล้วก็บูชาขอพรครูบาอาจารย์ให้สม่ำเสมอทำทั้งทางโลกและทางธรรมให้ไปควบคู่กันไปทุกอย่างจะดีในขณะเดียวกันตัวคุณต้องแข็งแรงสภาพร่างกายสภาพจิตใจต้องแข็งแรงด้วยโดยเฉพาะสภาพจิตใจชาวราศีพฤษภเอ่อมันจะมีมารเข้ามาขวางคุณก็คือเรื่องเก่าเรื่องเดิมสถานการณ์เก่าสถานการณ์เดิมขอให้มีสติรู้ทันแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้แน่นอนที่สำคัญสุดเลยคือวันนี้เจออะไรอย่าเพิ่งคิดไปไกลเจอหนึ่งคิดแค่หนึ่งอย่าเพิ่งคิดไปสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่าเพิ่งคิดขนาดนั้นนะคะแล้ววันนี้มีปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรเข้ามาแก้ไขเฉพาะหน้าทำเฉพาะหน้านะสิ่งที่ทำเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะรันไปเองโดยอัตโนมัตินะคะข้อดีของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ก็คือว่าการเงินของคุณไม่ขาดมือไม่มันยังคล่องอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะถ้าต้องจัดการอะไรถ้าต้องแก้ไขอะไรที่ต้องจัดการสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่มันผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะก็ส่งกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภนะอ่านดวงให้เรายังรู้สึกชื่นใจแทนเลยค่ะก็ขอให้ว่าง่ายๆคือขอให้รักษาใจให้ดีนะคะให้แข็งแรงอ่ะถ้าใจแข็งแรงใจดีมีแรงนะคะแบบ มุ่งมั่นดีนะแม่หมอเชื่อว่าไปได้ไกลแล้วก็เกิดดอกออกผลอย่างแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่กับอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกนะคะเดี๋ยวถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สวยงามนะคะเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นขอให้ ก้าวข้ามเรื่องเก่าเรื่องเดิมไปซะแล้วทำวันนี้ให้ดีมีผลต่อปัจจุบันในวันข้างหน้าแน่นอนค่ะส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขออยากเห็นรอยยิ้มแห่งความสำเร็จของคุณค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ